สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กันยามเย็นเลยนะครับ ก่อนปิดร้าน เราขึ้นงานประกอบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับชุดโปรนะฮะใน Toyota Revo ตู้ฟาด 12 นิ้วฮะ ตู้เป็นไฟ RGB เปลี่ยนสีนะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้หุ้มหนังนะครับเป็นสีครีมตัดด้วยน้ำตาลฮะ ประกอบงานเสร็จแล้วนะครับ พร้อมติดตั้งวันเสาร์นี้ครับสำหรับ FC สุพรรณบุรีฮะ แผงประตูหน้านะครับที่เราคุ้นเคยนะครับ ใหญ่โตแบบนี้แผงครึ่งท่อนใหญ่ฮะ ประตูหน้า 8644 นะฮะมี power 1 ตัวเป็นตัวขับ 419 ครับ 4 Channel นะฮะ ส่วนด้านหลังที่เราคุ้นเคยนะฮะแสงไฟอาจจะจ้าสักนิดนึงครับ เนื่องจากว่าเลือกใช้ไฟเป็นสี warm white นะครับ 8644 เช่นเคยฮะ 12 นิ้วนะฮะ VR Pro ฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังนี่นะครับ 8644 ทั้งเซตเลยนะฮะสำรองไฟด้วย คลา X 1 ล้านไมโครฮะ ตัวเล็กกระชับบาง นะครับ 5008.1 ครับ ตัวพระเอกของเราเลยนะฮะทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 โครงหล่อฮะ แม่เหล็ก 2 ก้อนเลยนะฮะตัวนี้ สวยๆนะฮะ แรงดังสั่งได้ครับ ตึงๆเลยนะฮะงานเก็บ นะครับ เก็บซาวเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เราแถม switching นะฮะให้ 1 ตัวฮะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับวันนี้เดินทางไกลกันวันเสาร์นี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับฝากไปด้วยครับ สำหรับรีวิวก่อนติดตั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนฮะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ